88FISHINGCAMP ตกปลาเดินป่ามือสองญี่ปุ่น สวัสดีครับ ตัวนี้เป็นตะเกียง camping gas นะครับ camping gas รุ่นอะไรวะ รุ่น เดี๋ยวดูรุ่นแป๊บหนึ่งจำไม่ได้นะครับอ่ะ นี่เลยนะฮะ Lumogaz นะฮะ Lumogaz Z470 นะครับ Z470 นะครับผมนะ ตัวนี้ เสียใจนะครับ ขายกระป๋องแก๊สไปนะฮะ โทษทีเลยไม่มีแก๊สให้ลองนะ การันตีเลยว่าใช้งานได้ปกตินะครับ ถ้าใช้ไม่ได้ยินดีรับคืน 100% นะครับ คืนเงินให้หมดไม่ว่าจะเป็นค่าส่งกลับค่าส่งไปนะฮะ คืนให้ทั้งหมดนะครับนะครับ การันตีให้เลยว่าของมันใช้ได้ 100% นะครับ เพราะว่าขายมาหลายใบแล้วตะเกียงนี่นะครับ มีไส้อยู่ด้านในนะ โป๊ะสวยมากนะครับผมนะครับ ส่วนใหญ่ตะเกียงแก๊สเนี่ยจะไม่ค่อยมีปัญหานะครับ จะไม่ค่อยมีปัญหาน้อยมากที่เจอปัญหานะครับ ปัญหาจะน้อยกว่าพวกตะเกียงน้ำมันนะ แต่ว่าการสิ้นเปลืองเนี่ยแก๊สก็จะเปลืองกว่าน้ำมันอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าแก๊สมันกระป๋องหนึ่งมันก็หลายร้อยใช่ไหมน้ำมันถังหนึ่งมันเติมแค่ไม่เท่าไหร่มันก็เต็มแล้วนะ จุดได้ยาวๆนะครับ ตรงนี้อันนี้น่าจะเจาะมาเพิ่มนะ ปกติไม่เคยเห็นไม่ค่อยเห็นมีนะ อันนี้เพิ่งเจอนะฮะนะครับ รู้สึกว่าน่าจะเจาะไว้ใส่พวกแมกนิโตนะครับ แต่ตัวนี้ไม่มีแมกนิโตแล้วนะครับ วาล์วเปิดปิดก็ตรงนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูสภาพใกล้ๆกันอีกทีหนึ่งครับผม